สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุน หรือต้องการจะสร้างอนาคตบนแปลงที่ดิน วันนี้ผมมีข่าวดีสุดพิเศษที่จะมาบอก แปลงที่ดินแปลงสวยทำเลทองใจกลางกรุงเทพที่จะเปลี่ยนความฝันของคุณให้เป็นความจริง คุณกำลังมองหาที่ดินที่ตอบโจทย์ ทุกความต้องการไม่ว่าจะสร้างบ้านในฝัน ไม่ว่าจะสร้างโกดังคลังสินค้า ไม่ว่าจะสร้างออฟฟิศที่ทันสมัย หรือแม้แต่การสร้างอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นห้องพักรายวัน อาจจะเป็นสำนักงานเพื่อการขายออนไลน์ไลฟ์สด แล้วก็เก็บของ ถ้าใช่คุณมาถูกที่แล้วครับ
สวัสดีครับ พี่เปียก Winner Estate Plus อสังหาดีๆ ราคาโดนๆอสังหา5ดาว วันนี้เรามาอยู่กันที่ประชาอุทิศนะครับ ซอย 74/1 นะครับ ผมพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ ที่ตั้งอยู่ในซอยนี้นะครับ เข้ามาแค่ประมาณสัก
370 เมตร
จากปากซอยของประชาอุทิศ 74/1 นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีขนาด 1 ไร่นะครับ
มีความกว้างของแปลงที่ดินฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ที่ 24 เมตร มีความลึกอยู่ที่ 75 เมตร
ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ขนาด 1 ไร่เนี่ยเป็นที่ดินที่ปรับถมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันเป็นเขตที่ติดถนนนะครับ ถ้าเกิดเรามองตามผมมาฝั่งนี้นะครับ เราจะเห็นเสาไฟฟ้านะครับ ทางด้านนั้นนะครับ ความยาวจากเสาไฟฟ้านะครับ ด้านนั้นนะครับ จนมาถึงเขตนะครับ ขอบกำแพงฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 14 เมตร นี่คือหน้ากว้างที่มันติดถนน โดยถนนที่เข้ามาใน 74/1 เนี่ยมันเป็นโครงการหมู่บ้านโครงการจัดสรรนะครับ เพราะนั้นตัวเขตทางเองเนี่ยก็จะเป็นเขตทางที่มีความกว้างถึง 10 เมตร รถเนี่ยสามารถเข้าออกได้สะดวกทั้งรถเล็กรถใหญ่รถ 10 ล้อ หรือว่า รถที่ใหญ่กว่านั้นนะครับพอเราเข้ามาในซอยเนี่ยนะครับด้วยความที่ถนนมันกว้างนะครับถ้าเกิดเราจะสร้างเป็นบ้านก็ได้ครับทำเป็นโกดังก็ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นรีสอร์ทห้องพักรายวันนะครับก็สามารถทำได้รายละเอียดในตัวแปลงนะครับด้วยแปลงที่ดินที่มันมีขนาดหน้ากว้างกับความยาวที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมให้ดูจากมุมข้างบนนะครับ
มีความกว้างของแปลงที่ดินฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ที่ 24 เมตร มีความลึกอยู่ที่ 75 เมตร
จะเห็นว่าที่ดินเนี่ยจริงมันมีการปรับถมนะครับมีการถมสูงกว่าตัวถนนอยู่เนี่ยประมาณสัก50 เซนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีต้นไม้นะครับเป็นต้นกระถินที่ขึ้นอยู่ในแปลงเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีต้นจามจุรีขนาดใหญ่นะครับถ้าเกิดเราสังเกตเห็นเนี่ยก็จะเห็นต้นไม้เยอะๆนะครับซึ่งต้นไม้พวกนี้เราสามารถแบบปรับพื้นที่นะครับแล้วปล่อยให้เป็นพื้นที่เรียบได้ บริเวณด้านหลังของแปลงเนี่ยมันชนกับลำคลองนะครับที่มีความกว้างอยู่ประมาณสัก 8 เมตรนะครับของลำคลองเองเนี่ยเพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้จะบอกว่าเป็นที่ดินที่ติดถนนนะครับแล้วก็ที่ดินที่ติดคลองด้วยนะครับผมจะพาไปให้ดูในแปลงเพิ่มเติมอีกสักนิดนะครับแต่ว่าในแปลงเนี่ยมันมีต้นไม้เยอะมากนะครับมัน เพราะฉะนั้นมันเดินเข้าไปในแปลงทั้งหมดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูภาพมุมสูงนะครับ แต่ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในแปลงครับ จริงๆที่ท่านเห็นด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่มันถมเนี่ยเราเห็นความสูงข้างบนเนี่ยที่มันขึ้นมาประมาณสัก50 เซนนะครับ แล้วก็ถมมีการสามารถแบบเอารถเนี่ยเข้ามาเกลี่ยนะครับ เข้ามาจัดการบริเวณที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แล้วก็ต้นไม้พวกนี้นะครับ มันเป็นต้นไม้ที่แบบไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะครับ มันเป็นต้นกระถินนะครับ ที่แบบมันหล่นแล้วมันก็ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการจะใช้ประโยชน์เนี่ยก็สามารถแบบใช้รถเข็นนะครับเราสามารถแบบปรับแปลงที่ดินนี้ได้ ลักษณะที่ดินเนี่ยที่เป็นรูปผังสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นด้วยหน้ากว้างนะครับ
อยู่ที่ 24 เมตร
เนี่ยมันกว้างขนาดไหน
24 เมตร
เนี่ยถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยเรามีความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก 12 ถึง 16 เมตร บ้านเดี่ยวขนาด100 ตารางวานะครับเนี่ยแสดงว่ามันใหญ่กว่าบ้านเดี่ยวธรรมดา แต่ด้วยเนื้อที่ดินที่มันขนาด1ไร่มันก็เลยมีความลึกนะครับ70 กว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปผังแปลงให้ดูนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ มันกว้างขนาดไหน มันกว้างขนาด 14 เมตร ก็เป็นความกว้างขนาดแปลงที่ดินของบ้านเดี่ยวหนึ่งหลัง เพราะนั้นเราไม่ต้องกังวลเรื่องของการเข้าหรือการออกหรือการใช้รถยนต์นะครับที่ผ่านเข้ามาในแปลงนี้การจะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็สะดวกมากๆ หรือการที่จะเข้าแปลงทำบริเวณหน้าแปลงตรงนี้นะครับก็ถือว่าสะดวกมากๆ ซึ่งความกว้างของแปลงนะครับจากเสาไฟต้นนู้นนะครับ ต้นที่เห็นฝั่งนู้นนะครับขวามือของผมตอนนี้นะครับ แล้วก็กว้างนะครับวัดจากขนาดเนี่ยใกล้ๆบริเวณนั้นนะครับ จนมาถึงกำแพงบริเวณนี้นะครับ มุมกำแพงบริเวณนี้ตรงนี้เองเนี่ยมันมีความกว้างอยู่ที่ 14 เมตร 14 เมตร กว้างขนาดไหน กว้างขนาดกว้างกว่าบ้านเดี่ยวที่มีขนาด100 ตารางวา1หลังนะครับที่ปกติเนี่ยที่ดิน100 ตารางวาบ้านเดี่ยวขนาด100 ตารางวาจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสัก 12 ถึง 15 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นมันกว้างขนาดนั้นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการเข้าออกไปในแปลงนะครับ แล้วก็ประตูตรงนี้นะครับกว้างอยู่ที่ประมาณสักเกือบ 6 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าออกของที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับมากๆ ตรงนี้เป็นลักษณะของผังสีที่เป็นผังสีเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถสร้างบ้านได้นะครับ สร้างเป็นโกดังคลังสินค้าที่เก็บของก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นอพาร์ตเมนต์ service นะครับ หอพักก็สามารถทำได้ ทำเป็นรีสอร์ทพักจัดสรรเป็นรายวันก็สามารถทำได้ นี่คือคุณประโยชน์ของที่ดินแปลงนี้นะครับสำหรับทำเลที่ตั้งนะครับ ตรงนี้มันอยู่ที่โซนของประชาอุทิศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาถึงตรงถนนประชาอุทิศเนี่ยซอยประชาอุทิศ 74/1 เนี่ยมัน
เราเดินทางเข้ามาเนี่ยมีระยะทางประมาณ 370 เมตร แค่นั้นเองนะครับ
พอเราวิ่งผ่านเข้ามาบริเวณเนี่ยซึ่งบนถนนเองเนี่ยก็มีความกว้างเขตทางที่ประมาณสัก 10 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าออกของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ4ล้อหรือรถ10ล้อก็สามารถเข้าได้ ตรงเข้ามาก็จะถึงที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างเป็นบ้านที่อยู่อาศัยขนาด 1 ไร่ หรือว่าคนต้องการจะทำเป็นสำนักงานออฟฟิศหรือบางคนอาจจะทำเป็นโฮมออฟฟิศหรือบางคนอาจจะทำเป็นโกดังคลังสินค้าในการที่จะเก็บของเก็บสินค้าพร้อมกับสำนักงาน หรือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับที่ต้องการทำเป็นบ้านด้วยทำเป็นสำนักงานด้วยทำเป็นโกดังด้วยอยู่ในแปลงเดียวกัน เพราะที่ดินที่มีความขนาดใหญ่ 1 ไร่เนี่ยแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์กับการที่จะออกแบบการก่อสร้าง หรือการดำเนินการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับท่าน หรือเป็นประโยชน์กับท่านครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ผมก็ถือว่าเป็นที่ดิน 5 ดาวอีก 1 แปลงนะครับด้วยลักษณะทำเลที่ตั้งทั้งซอยทั้งถนนนะครับแล้วก็ผังแปลงรูปแปลงเนี่ยก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอสังหา 5 ดาว และสำหรับคนที่ต้องการจะฝากขายอสังหาเน้นเรื่องของการขายได้เช่าสำเร็จ ต้องการจะมีช่องทางการตลาดที่กระจายไปถึงผู้ซื้อทั้งนักลงทุนผู้ซื้อทั่วไป หรือว่า Developer ท่านสามารถติดต่อสอบถามฝากขายผ่านช่องทางนี้นะครับ เรามีช่องทางในการบริการให้ถึงลูกค้ากว่า100ช่องทาง การทำตลาดแบบ 360 องศา มีการรีวิวเป็นวิดีโอแล้วก็ YouTube ก็ฝากที่ Winner Estate Plus ครับ หากท่านดูมาถึงตรงนี้นะครับ แปลงที่ดินที่ผมนำเสนอในวันนี้ ถ้าเกิดว่าตัวลักษณะของแปลงมันตรงกับความต้องการของท่านอยู่ในงบประมาณของท่านอยู่ในสิ่งที่ท่านจะนำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นทวีคูณมากยิ่งขึ้นเนี่ยท่านดูแล้วท่านชอบท่านใช่ ผมก็ขอให้ที่ดินแปลงนี้ได้เป็นของท่านนะครับ นี่พี่เปี๊ยกขอลาไปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ